ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พระอาจารย์ก็ จะนำเอาหลักธรรม คำสั่งสอนพระเจ้าที่ ได้ตรัสเอาไว้ในเรื่องของอริยสัจสี่ ที่ว่าด้วยเรื่อง ทุกข์ อันเป็นประการแรก ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ ซึ่ง ทุกข์นี้แล เป็นสิ่งที่เป็นความจริงอันประเสริฐ ดังนั้น พระอาจารย์ก็จะได้นำเอา หลักธรรมที่อยู่ในหนังสือทางสายเอกแห่งชีวิตเพื่อการพ้นทุกข์เล่มที่2นี้ นะมา ตั้งเป็นบริบท เพื่อเป็นพุทธพจน์ ในการที่จะแสดงให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังไปก่อน แล้วจะขยายความให้เกิดความเข้าใจ ใน บริบทต่างๆ อย่างง่ายขึ้นในภายหลัง ทุกข์ เป็นอริยสัจสี่ข้อแรก ที่จะต้องกำหนดรู้ ซึ่ง มีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นี้แหละ เป็นทุกข์อย่างจริงแท้ คือความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความโศก ความร่ำคร่ำครวญพิไรรำพัน โทมนัส และความคับแค้นใจ ก็เป็นทุกข์ ความประสบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รักทั้งหลาย เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งหลาย เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ในสิ่งนั้น ก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่อแล้ว การยึดมั่นด้วยอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เพราะฉะนั้นเมื่อ ความทุกข์ทั้งหลายได้เกิดขึ้น เราจะต้องกำหนดรู้ ให้เห็นความทุกข์ ให้ชัดเจนว่าความทุกข์นั้นมันเกิดขึ้นในเรื่องอะไรดังที่กล่าวแล้ว เกิดขึ้นที่ไหนในขันธ์ห้าของเรา พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ให้เรากำหนดรู้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า ก็ทุกขอริยสัจนี้นั่นแล อันเราได้กำหนดรู้แล้ว เพราะนั้น การที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ให้เรากำหนดรู้ให้เห็นทุกข์ ก็เพื่อ ให้เรานั้น เกิดสติปัญญา พิจารณา ให้เห็นถึงเหตุแห่งความทุกข์ ในขั้นต่อไป แต่ในขั้นนี้เราจะต้องกำหนดรู้ ให้เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายในใจของเราอย่าง จริงแท้ถูกต้อง และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความแก่ความเจ็บหรือความตายการพลัดพรากความทุกข์กายทุกข์ใจ มันเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องกำหนดรู้ เช่นการที่เรา ปวดหัวเราก็กำหนดรู้ว่าปวดหัวหนอทุกหนอปวดหัวหนอทุกหนอปวดหัวหนอทุกหนอ เราก็จะเห็นทุกข์ ในความจริงที่มันเกิดขึ้น โดยความเป็นจริงแท้และเกิดขึ้นกับเรา ที่ เป็นความจริงโดยปรากฏณเบื้องหน้าของเรา ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งถ้า เราได้นั่งสมาธิกรรมฐานและเรารู้สึกปวดเข่า เราก็กำหนดรู้ว่าปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอ3 ครั้ง เราจะเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราอย่างจริงแท้ ที่มันปรากฏกับเราจริงๆไม่ใช่มโนเอาหรือว่าคิดเอาเองหรือคิดไปตามคำสอนของ ครูบาอาจารย์คนอื่น ดังนั้นเราจะสัมผัสความทุกข์ที่แท้จริงก็คือปวดเข่ามีอาการยังไงมันทนได้ไหมถ้ามันทนได้เราก็ทนไปก่อนแต่ถ้าทนไม่ได้เราก็ขยับสักนิดหนึ่งความทุกข์มันก็คลายลงความปวดเข่ามันก็คลายลงแต่สิ่งที่ได้มาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจริงก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับการปวดเข่า ดังนี้เป็นต้นถ้าเราปวดเราเจ็บที่ตรงไหน ทั้งกายและใจเราก็กำหนดรู้อันนี้เอาไว้ ให้ รู้เห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับเรา อย่างแท้จริงอย่างชัดเจนถูกต้อง นี่คือ ความที่พระพุทธเจ้าให้เรากำหนดรู้เพื่อให้เรารู้ นะอย่าไปกำหนดว่าปวดหนอ อย่าไปกำหนดว่า ปวดหนอปวดหนอปวดหนอ ถ้าเรากำหนดรู้ว่าปวดหนอปวดหนอเราจะไม่รู้ว่า ทุกข์ หนอ เราจะไม่เห็นทุกข์ เช่นการที่เราไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนื่องใน โอกาสที่เราได้ปวดท้อง นะ ถ้าเราไปบอกหมอว่าปวดหนอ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 แต่เราไม่รู้ไม่ได้บอกเขาว่า ปวดท้องหนอปวดท้องหนอปวดท้องหนอ หมอเขาจะไม่รู้ว่าเราปวดท้อง แล้วเขาจะรักษาเราได้ยังไง เพราะนั้นถ้า เราทุกข์ตรงไหน ให้เรากำหนดรู้ว่า ทุกข์ตรงนั้นแล้วใส่ คำว่าทุกข์หนอ ไปด้วย ปวดหลัง ก็กำหนดรู้ว่าปวดหลังหนอทุกหนอปวดหลังหนอทุกหนอปวดหลังหนอทุกหนอ เมื่อเราทนไม่ได้เราก็ขยับสักนิดนึง ความทุกข์ก็จะคลายไป เมื่อความทุกข์คลายไปเราจะเห็นทุกข์ เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของเราในสติปัญญาของเรารู้แจ้งเห็นจริงว่าสังขารร่างกายของเรานี้มันเป็นทุกข์และมันจะกำหนดรู้ไปทั่วสารพางกาย ทั้งกายและใจทั้งภายในและภายนอก มันจะทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงว่า สังขารที่มันมีอยู่นี้ขันธ์ห้าที่มันมีอยู่นี้มันเป็นตัวทุกข์จริงๆนะ มันไม่ใช่เป็นตัวสุขแต่ประการใดดังที่ เราเคยเห็นเราเคยหลอกตัวเองด้วยอวิชชาที่มันครอบงำจิตเราอยู่ ดังนี้เพราะฉะนั้น เมื่อ เราอยากจะเห็นทุกข์เราอยากจะเห็นอริยสัจ เราจะต้องมีสติกำหนดรู้เอาไว้ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ นะทางสายเอกแห่งชีวิตเพื่อการพ้นทุกข์จะเป็นสิ่งที่ชี้นำทางออกจากกองทุกข์ นะได้โดยสิ้นเชิงพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ นะ พระอาจารย์ก็ได้นำเอามาเขียนอธิบายถ้า ท่านใดต้องการหนังสือเล่มนี้ นะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ นะเบอร์ 0948639845 นะ ไม่แพง ปัจจัยที่ท่านได้สมทบเข้ามา จะนำเอาไปเข้ากองทุนเผยแผ่ธรรมะลูกกตัญญูเพื่อสันติภาพ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ ในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาช่วยเหลือญาติธรรมให้พ้นทุกข์ในรูปแบบต่างๆสืบต่อไป เพราะนั้น ท่านจะได้ทั้งหนังสืออันเป็นแนวทางดับทุกข์และ ได้ทั้งบุญกุศลที่ท่านได้บริจาค ร่วมทำบุญเข้ามา ดังนั้นก็ฝากเอาไว้ให้ทุกคนทุกท่านได้ติดตามช่อง YouTube 108 สาระประโยชน์นะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือว่ามีความเห็นใดที่จะแสดงความเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะเพื่อ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีจงนำพาให้ท่านทั้งหลายจงเห็นทุกข์และนำไปสู่การพ้นทุกข์ทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุ